ได้รางวัลน้ำใจจากด้านหน้าเวทีมา หกสิบ บาทนะครับสามดอกห้าสิบใช่ไหมครับ
เอามาต่อยอดเอามาต่อยอด
ต่อยอดนะครับ
จ้า
ด้วยการปาโป่งนั่นเอง ครับ
ค่ะ มาเลยจ้า
มาลุ้นกันนะคะ
ดอกแรก แชง ว่า รางวัลใหญ่ของเราเป็นอะไรครับรางวัลใหญ่
แล้วเนี่ยข้างล่างเลย
เนี่ยตุ๊กตาเลือกได้เลยใช่ไหมครับ
รางวัลใหญ่แล้วนะคะ ยังไม่ได้ปาเลยค่ะ เลือกรางวัลแล้วค่ะ
พร้อมนะครับหนึ่งสอง ว้าย ทำไมมันเด้งอ่ะ
ตรงไหมตรงค่ะ ได้หนึ่งดอกจะเป็นตัวเล็ก
ได้ครับผม
รวมได้
หนึ่งดอกได้ตัวเล็กนะครับผม
เอาไปเลือกก่อน
แต่แต่ว่าผมไม่หยุดแค่นี้ผมจะเอาอีก
ไปเลือกก่อนดิ ค่อยมา
ฮะ
ปาก่อนเหรอ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวไปเลือกก่อนหนึ่งตัวอันนี้เอาเอา
ปาปา ไปเลือกก่อนไปเลือกก่อน
รวมได้รวมได้รวมได้
รวมได้ใช่ไหม
อ๋อโอเค
เดี๋ยวรวมทีเดียวเลยแล้วกัน
เอาลูกใสๆได้ไหมอ่ะ มามาฝั่งเนี้ย
ตรงไหนครับตรงไหน
มาฝั่งเนี้ย
อ่าฝั่งนี้
เดี๋ยวดูดาราขอแทง
พี่ว่าดูดาราแทงก่อน
พี่อย่าพูดแทงตกใจสะดุ้งหมด
ดาราปลา
เออ
อู้แทงอีกอ่ะ
เราต้องเล็งดีๆ
ปลาเลยเตียวแวว
มันเด้งอ่ะ ว้าย
เกือบโดนลูกตา
ยังด้านนู้นอยู่เหมือนเดิมไม่เป็นไรค่ะ
อันไหนฮะชิ้นเล็ก ให้หมอแล้วกัน โอ้ เดี๋ยวจะไปเกลียดหน้าพี่เขา
ดึงแมนยูด้วยท่าทางจะไม่ได้ขับรถให้แล้วค่ะงานนี้
เอา
ดึงแมนยูมาขับรถเองนะคะบอส
ทำไมเหรอ
ฮะ
คนละทีมกันใช่ไหม
คนละทีมค่ะ
เปลี่ยนดีกว่าแล้วเนี่ย
กลัวไม่มีคนขับรถให้นะคะ ถือกระเปลี่ยนเลยค่ะ